นี่ครับพี่น้องสวัสดีครับทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับมื้อนี้มาอัด อัดเฟี้ยงครับ เพิ่งเอาเข่าหน้าปังเขาออกครับ สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเขามาได้ดีครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หก แปด สอง สาม ครับ เฟี้ยงอัดใหม่ๆก้อนละสามสิบห้าบาทครับนี่ครับก้อนใหญ่เป็นบล็อกของคูโบต้าครับ สีสมเขาครับ เพิ่งเอาเข่าหน้าปังออกครับ แดดฮ้อนครับ เกี่ยวบ่พ่อสองมือก็สามารถอัดได้แล้วครับ เฟี้ยงอัดงามๆครับ สำหรับท่านใดที่สนใจด้วยครับเด้อ สามารถติดต่อเขามาได้ครับก้อนละสามสิบห้าบาทครับ มีรถ คอยบริการรับส่งทั่วประเทศครับ ราคาส่งก็คุยกันได้ครับไกลๆถ้าอยู่ไกลก็บ่ได้คิดค่าส่งครับ ถ้าไกลก็มีค่าส่งเป็นเรื่องธรรมดาครับนี่ครับ กำลังสิเต็มรถครับ นี่ก็ แดดฮ้อนครับ พี่น้องเฮาก็ช่วงนี้ก็หญ้าบ่ค่อยมีครับหญ้าอึดอยู่ เนื่องจาก ฝนก็บ่ค่อยมีครับทางเขตตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเฮาครับ ฝนบ่ค่อยดีปานใดครับแต่ว่าทาง ตำบลกุดน้ำใสก็อาศัยว่ามีคลองชลประทานระบบทอครับได้เฮ็ดนาปัง ก็เลยมีเขาหน้าปังให้พี่น้องนะครับในการเก็บเกี่ยวเราก็ อัดฟางครับให้พี่น้องได้ ไว้ให้งัวให้ควายอยู่ครับในตำบลกุดน้ำใสเฮาครับ นี่ครับตอนนี้ก็ พี่น้องเฮาก็กำลังเก็บขึ้นมาไว้รถครับ เตรียมจะส่งพี่น้องเฮาทางไกลครับ ฝากพี่น้องเฮาครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนานะครับหรืออยากสิได้ ฟางอัดก้อนงามๆครับเขาหน้าปัง ประจำเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เพิ่งเอาเขาหน้าปังออกใหม่ๆครับนี่ครับ ส่วนที่ยังบ่ทันได้เก็บเกี่ยวก็มีครับด้าน ข้างขวาของ ทางผมครับ นี่ครับฟังทางนี้ก็เขายังเต็มกันหน้าอยู่ครับ นี่ครับแท่นกล้องให้พี่น้องเบิ้งครับ ช่วงนี้ก็เสียงรถเกี่ยววุ่นๆอยู่นี่ก็กำลังเก็บเกี่ยวครับฟังตรงขามทาง ธงที่อัดฟางครับกำลังเก็บเกี่ยวคือกันครับ ฝากพี่น้องเขานำด้วยครับเด้อฮ้อนฮ้อนหลายครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับผม โอ้ มันจังซี่นะมันเสียดายจังซี่ถ้าเฮาไปจองเฟืองไว้จังซี่
อ๋อครับผม
ถ้าเขาเจ้าบ่เป่งน้ำออกให้นี่มันก็เสียเงินเปล่า
โอ้ครับผม
เพราะว่าเฮาต้องเบิ่งว่า เกี่ยวแล้วเปอร์เซ็นต์การการได้เฟื่องนี่มันจักเปอร์เซ็นต์เขาต้องต้องอ่านไว้ว่าต่อต่ออะไรนะถ้าจังซี่มัน
อืมต่อไรเนาะครับเนาะ
มันบ่ได้เฟื่องจังซี่ถ้ามันลักษณะนี้มันบ่ได้เฟื่องคือมันเหยียบมันย่ำเนี่ยมันเฮาเอาลงเอาบ่ได้
โอ้ ครับ
มันก็เสีย แต่ว่าถ้า เพิ่นวางแผนเดินน้ำออก ก่อนเกี่ยวน่ะให้พื้นแห้งมันพื้นมันแห้งจักหน่อยคือหน้าพ่อใหญ่ไทย
อืม
อันนั้นได้ทุกก้อนเลย
ได้ทุกก้อนอยู่เนาะเราครับลุง
ครับ ครับ
อันนี้มันก็มีน้ำขังเนาะครับเนาะ
ครับถ้ามีน้ำขังมันบ่ได้เฟื่องรถเฮาบ่สามารถลงได้
โอ้ ไฟ ไฟพี่น้องเฮาบ่ได้เอา
ครับ
น้ำเป้งน้ำออกให้ครับ นี่แหละครับก็มีน้ำ
มันมันมีขอขอเสียแบบนี้ล่ะ
ขอเสียครับนี่ครับ
เออขอ
แต่หลายไรอยู่กับ ได้เครื่องต่อเครื่องเลยไปเนาะลุงเนาะ
โอ้ยได้สามหนึ่งในสาม
หนึ่งในสาม <laughs> เอาครับผมเอา
ถ้าเขาจะเอาเส้นเขาเส้นฟางนี่เขาต้องวางแผนเด่นน้ำให้ทัน
อันนี้อันมีน้ำอยู่ตลอด
ครับ
ครับผม
อันนี้ของเรานี่น้ำมันซึมมาเนาะน้ำมันซึมมาดอกบัดที่นี่
อืมน้ำซึมมาตลอด
บัดที่นี่ มันควบคุมยากแล้วว่า
อ๋อครับ
มันก็เลย ยอมเสีย แต่ว่าเขาเราดี